อวยพรวันเกิดนายหญิงครับ วันนี้ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ ก็เลยบ่มีโอกาสได้ไปร่วมวันเกิดนะครับ ก็เลย ถือโอกาส อวยพรวันเกิดให้กับ ซ้อแหม่มนะครับ เจ้าของค่ายฮักดีเร็คคอร์ด นะครับ ขอให้ซ้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ สวยวันสวยคืน สวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ร่ำรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ให้มีความสุขมากๆนะครับ เป่าเลยครับ เป่าเลย เป่าเลย เดี๋ยวเฮาเป่าเค้กแล้วเมื่อกี้ให้ซ้อเป่าเค้กแล้วเฮาสิตัดเค้กแจกพี่น้องครับวันนี้ พี่น้องผมก็มีอยู่ซุหม่องครับ อยู่ นั่งกินนำกันอยู่นี่แหละครับ แจกไปแล้วครับ หนึ่ง สอง แจกเจ้าของร้านนำครับ โอเค นี่เค้กวันเกิดนะครับ ค่ะ <laughs> ครับ แจกจ่ายครับ ยุคโควิดมันต้องฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่สะพาน ไทยลาวครับ ข้ามไปทางพุ้นบ่ได้ครับ แต่ว่า ก็เลยโอเค ได้บรรยากาศดี อวยพรวันเกิดซ้อแหม่มครับ เจ้าของค่ายฮักดีเร็คคอร์ดครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ